น้ำขลุกขลิกขลุกขลิกค่ะ เพื่อให้เกิดความกลมกล่อม อร่อยค่ะ แกงขี้เหล็ก อร่อย ตำเครื่องแกงค่ะ ก็ได้แก่พริกกระเทียม เราตำเครื่องแกงค่ะ เครื่องแกงผักขี้เหล็กเราก็จะตำหยาบๆอย่างนี้นะคะ ซึ่งมันเป็นสูตรเป็นเทคนิคง่ายๆ อันนี้เป็นใบย่านางนะครับเนี่ย เราตำใบย่านางค่ะ แล้วก็ไปคั้น น้ำย่านางนะคะ เตรียมที่จะเอาไปแกงได้แล้วค่ะ เรียบร้อยค่ะ เราได้น้ำยานางแล้ว เตรียมแกงผักขี้เหล็กเลย เราเตรียมใบชะอม หอมสด แล้วก็ผักชีลาวค่ะ เพื่อเอาไว้แต่งกลิ่นในการแกงผักขี้เหล็กอ๋อ ที่ลืมไม่ได้เลยก็คือลูกโดดค่ะ โอ้ค่ะ เป็นตัวชูโรงให้แกงผักขี้เหล็กของเรามีความอร่อยค่ะ แล้วค่ะ น้ำย่านางเดือดแล้ว เราใส่น้ำปลาร้าที่เป็นตัวๆนะคะ จะได้เกิดความนัวแล้วก็กลมกล่อมค่ะ ใส่ผักขี้เหล็กลงไปค่ะ หั่นหอมแดงใส่เลยค่ะ หอมแดงหัว ชีลาวค่ะ ผักขาหรือว่าผักชะอมค่ะ ด้วยลูกโดดค่ะ คนให้เข้าทำน้ำขลุกขลิกขลุกขลิกค่ะ แต่งรสด้วยแค็บหมูค่ะ เพื่อให้เกิดความกลมกล่อม
แซ่บแซ่บแซ่บ
แกงขี้เหล็กค่ะ
ผัดพริกแกงค่ะ
<laughs> แกงขี้เหล็กนี่ไปเก็บมาตั้งแต่ วันก่อนแล้วต้มแล้วก็ใส่ตู้เย็นเอาเนี้ย
เออ
ขี้เหล็กเนี่ยถ้าเป็นขี้เหล็กหน้าแล้งเนี่ยจะอร่อยเขาบอกว่ามันไม่ขมเดี๋ยวเรา
เลย
ข้าวเหนียว ชิมดูมันไม่ขมนะลูกลองดู
ตามสบาย
ไม่เชื่อแม่ลองดู แกงขี้เหล็กเด็กๆก็ไม่ชอบกินแกงขี้เหล็ก เขาไม่กล้ากินขี้เหล็กสะเดา
นิดหน่อย
ขมไหม
เออทำไมไม่ขมวะ
น่าเห็นไหม
มันขมอยู่น้ำมันนะ
อร่อยมากๆเลย
โดนพริก
<laughs> อร่อยค่ะแกงขี้เหล็ก อร่อย อย่าลืมกดติดตามให้ช่องนี้ด้วยนะคะ